สวัสดีค่ะ สวัสดีช่องที่เธอในอีกหนึ่งลำเพลิน Official นะคะป๊าดพอคนดัง
ดังยังลูก
ป๊าดพอคนดังได้นี่
คนดัง
คนดังเหรอ
คนดังมีกระแส
ใส่เวลาครึ่งชั่วโมงเนาะ
จากคน
กระดาษทิชชู่ไป ประมาณนั้นแพ็คหนึงเนาะสุดท้ายเป็นไหน
สุดท้ายเป็นไดบอกแล้ว
นี่ของแท้เด้อนี่
นี
เห็นว่า
่
มันต้องสละชีพ
คนดังขนาดจี
เสิร์ฟสมเลย
มันเป็นของบอสโจ
เออของไผ่บลูครับพูดแต่ว่าผมเก็บมาแต่ปีที่แล้ว
ไม่กู้ของผู้ใดอ่ะ
บลูเก็บมาเลยแต่ฤดูกาลที่แล้วไหมมันมีหมูไหมคือสีเหลือง
แน่
นั่นละ
แน่
สีเหลืองค่ะ
แมน
ไอ้
เนี่ย
บทจากแล้ว
อันนี้ละคนละสีเนี่ย
บรูจะคูณสามหมื่นหรือสองสองหมื่น
เอาแล้วเจ้าอ่ะ
เอาแล้วแม่กุ้ง
สีไอ้พระเอกและผู้ปราดครับผู้ดังเมีย
อ้าว
รักฐานก็อยู่กับมือแหมเจ้าจังได
เจ้าเป็นคนหนีบ
ผู้หนากันคนวันนี้มีกันไก่หนีบกันเหนือเจ้าเหมียเจ้าผู้นั่งไก่เหมีย
พ่อพัดลมมันป่าแพงใดอยู่เด้
แล้วไพ่ละเอาคิวไปจี้เกือบของแท้เลยปะ
พระเอกใส่
กินแล้วละกินแล้ว เอาไปไว้นะเสีย
อามาไดโนสิมบ่มีสาย คนดัง เจอคนดังหลังเวที
เขาก็เลยหาเอียงเมื่อวาน
เสียเมนูอย่างน้อยจ้ามื้อนี้ท่าเบิ่ง Thank you
สามสามหมื่นห้า
สามหมื่นห้า
เอ้าเขาไปเช็คทราบ
อ้าวทานได้ไหม
เออมื้อนี้คือสิเงียบ
ไม่คนยังไม่มาเลยบอกมัน
มาถ่ายคลิป
มันแฉะมาก
ถ่ายคลิปอีกจากคลิปก็เดิมก็ได้สองคลิปเลย
นี่ล่ะคลิปแรกของแองจี้
เออถ่าย ถ่ายด้วยเออถ่ายหน่อยเออ
ใช่
ช่องที่สุดเนี่ยเขาก็อันเอารูปจากพี่เบนเลย
แมนตอนนี้คือซ่องที่ซ่องซ่อง
ช่องก็คือเอารูปจากพี่เบนนะเมื่อวานนี้เพราะว่า
แต่ว่าแต่ว่าซ่องแต่ว่าซ่องหลักเอาเอาจาก
ช่องที่ช่องที่สุด
เอารูป
จากคู่หมอน
ช่องหลักช่องหลักมาขโมยรูปกับเรา
เพราะว่าเพราะว่าเอาในไลน์ใช่ไหม
เออ
เอา
หน้าปกหน้าปก
กลุ่มลับเนาะไป
เอ้า
ก็ต้องได้
แล้ว
กลุ่มลับ
เจบีแล้วใส่ข่าวบอก
เบิดแล้ว
ไปบ่ลูก
เจบีเขาเขาก้อนพ่ออีก
เบิดแล้ว
เออ
เออ
เอาถือไว้ถือไว้
แล้วคือเบาๆอีหยังสัตว์เจบีแล้วคือเบาๆอีหยัง
เขาก็มือเดียวกัน
แอบแอบแอบนั่นนี่
เอา
เขามือเดียวกัน
นิ่งมากเนาะ
กัน
ย่ามันไปหกคุ้มเพลิน
จะคือเบาๆอีหยังบอทักทายอีหยังหมูแน่
อาบน้ำก่อนลงมา
เอาคือใส่สติกเกอร์หัวใจไปนี่
คอยเกือบเป้าพื้นเจ้าเด้อ
เออ
คอยเกือบพื้นพระเป้าปุ๊บ
ปืนเผา
เข้าเจ้า
ก่อนก็ได้
ใจเย็นพ่อใจเย็น
เอากระจกก่อนก็ได้แล้วค่อยมาเอาน้
เขาเกือบเบ้าพื้นเจ้า
ใจเย็นโอ้ยอยากว่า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 พื้น
แต่งหน้าก็มีหรอก
แอดมินฝากเลยเด้อ
บอ
ไผ่จุน
เราก็เอาเท่าที่จำเป็นไง
แอดมินไพแมดีครับผมมาแล้วฮะ
ช่องที่ช่องที่ถ่ายน้องเป็น
นี่
โอ้ย
หลักเนาะเพิ่นก็ต้องเฮ็ดโวกเฮ็ดอีหยังมันบ่
เดี๋ยวแม่อีกินน้ำอยู่
ช่อง ช่องโวกเพิ่นก็สิต้องเฮ็ดวงเฮ็ดอีหยัง
นี่แหม
ช่องก็
ฮะ
แมนแบบ
อ๋อ
แต่ก่อนแล้วก็
จะแม่นให้ใส่คักเนาะแม่เอ้ย
อีกคนนึงคือพี่ภพพี่ภพต้องทำจอ
เต็มเนาะ ไม่บี
ขอบคุณมาก เพราะว่าแบบ
พี่หมอนเป็นผู้ตั้งเด้กูมี
เพราะ เพราะโลบเด้งดึงมาพี่นนท์สิบแล้ว
เอายังเนี่ย หมดแล้วนะ
เออ
ผิดขอพี่ผิด
หมั่นไส้มากเลยอ่ะ ดูเขาส่งซิกให้แฟน เขาอยู่กลุ่มคนเดียวนะ แต่ว่าแฟนเขาก็รู้เรื่องด้วย
ไหน
แต่ต้องใช้เวลาสัก
มันข้ามข่าวไปใช่ไหม
ใช่
ภาพขาว
ตบมาเลย
เหมือนมาส่งซิกอะไรไงก็ไม่รู้
เสี่ยววีด้วยเหรอ
รูปเด้งขึ้นแล้ว พี่นนท์เสร็จแล้วเสร็จแล้ว
เพิ่นจะตั้งกล้องขึ้นถ่ายแล้วเนี่ยวันนี้นี่เป็นบ่
เอ้ยเขาก็รู้ตัวเนาะ
สอบแล้วกดสามพัน
ขอบคุณพี่หมอนมาก ๆ แล้วก็ได้รูปสวย ๆ ไปใส่ปกด้วย
โดดโดด
บางทีผมก็ไม่ได้ส่งแต่ว่าผมถ่ายอยู่แต่ว่าผมไม่ได้
โดนโดน
แม่ไปซื้อเบิร์ดแล้ว
ส่งนะ
โดนมาก
ได้รอบนี้
ของพี่เบนซ์รวมเป็นอัลบั้มคอนเสิร์ตเลยก็ได้ไม่ต้องแยกสี
ได้ได้ได้
เนาะมันน่าจะแบบ
ทุกวันทุกวันทุกวัน
เราในกลุ่มในอัลบั้มเดียวแต่ว่าลงสู่มือ
จริงๆผมถ่ายเยอะกว่านั้นแต่ว่ามันไม่ได้ลงให้
ดีทาน
ถ่ายสวยๆหน่อยได้ไหม
ถ่ายสวยๆหน่อยได้ไหม พี่เบนเอาไปแต่ง
เคยอย่างนี้ไหมตลอดเวลาเนี้ย
โอ้ยเขากระลอกเพลงเนาะ
พี่เบนเอาไปแต่งอีกรอบหนึ่ง
กะสิอ๋อเอาสียิ้มอยู่สิ
หากเอาก็วันหรอยิ้มอยู่ตลอดเวลา
มันกับบ่ได้เนาะ
เออ
ไม่ถึงช่วงแบบว่าจะมาเอา
บอพี่เบนบอกว่าหนูยิ้มเยอะๆนะ พี่จะถ่ายรูปสวยๆบัดร้องบัดร้องเพลงบัดนี้นี่
แล้วจะได้เขาเยียได้
ถามกับพี่เปาเลย
ไม่จังหวะที่จังหวะที่เอาไม้ลงอ่ะให้ยิ้มไว้
โอ้ยแต่ขาวแล้วเนาะส่วนอุ้ยผิดคือดำแสงนี่
นี่แหละจังหวะที่ร้องก็อย่าอย่าเอาแส้ปากโดน
ขนาดไม่ได้ตากแดดด้วยนี่
หนูหนูไม่ได้อะไรเลย
น้องจ๋า อุ้ย
ฮะ
อย่าเอาแช่ปากไว้นานเพราะว่ามันจะเป็นแบบเนี้ย
พี่หมอน
เนี่ยต้องเอาออกมานิดนึงเวลามันเนี่ยมันจะได้
แต่ว่าเออน่ารัก
อ๋อร้องแล้วก็จังหวะถอยไม้ออกน่ะเหรอ
แต่พี่จี้ลองทำสิพี่
ใช่ใช่ใช่
กินนี่อะไรกิน
จี้ลองทำ
หอบเอาความฝัน
ลอง
ตายแล้วมันพี่ดิเอฟซีเสีย
เอา
ทำอะไร
มีมาก
หอบเอาความฝัน ฝัน
เป็นจะเฮ็ดได้บ่ลูก
มาจับอยู่หลังห้า
เป็นตาเมียแท้
นบอก
แม่เดี๋ยวหาจังหวะเอาเองก็ได้
ไม่ใส่ป่ะนี่แม่ยางหรือเลยแม่มันเจือน
เอาอิ่มแล้วเตี๋ย
แม่เรากิน
อิ่มแล้วเตี๋ย กินดีบ่
ไม่ได้ฟังหน้างานที่มาข้างหลังค่ะข้างหลังกูได้ดูหม้อมาแม่หน่อยไปดี
ไปแล้ว
สวัสดีค่ะ
ครับ ขนาดข้างหลังก็ได้ดูหม้อทางเอา
ดูมอทาง
เออ
คือว่าเดี๋ยวดูมอทางคักแต่
มันบ่รู้สิมาจังใดแหม่
เออ
เพื่อนเขาวงกดนี่
เขาวงกตคัก
เออ
เอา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 
เอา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 กล้องมันหมุนไปเองเด้อ
เอา เอา หนักแล้วนะ หนักแล้วนะ
เออ
เช็ค
ล่าสุด
เช็ค เช็คชาว
บริยังมันเด้อ
เช็คชาว
sound check
เช็คชาว เช็คชาว
นี่แหมนี่แหมนี่แหมนี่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 แหมนี่
เอากล้องนี่คือหมุนเองแหม่
บอมันหมุนเองแหม
กล้องนี่คือหมุนเองมาให้นี่หมุนไปใส่ดากคนนะให้นี่
บูมีรีโมทอะ
ไหน
แม่โกงมีรีโมทบ่
บ่ได้อีหยังแหม
แม่โกงมีรีโมทติ
นี่ยังอะ
อ๋อ
เอาไหมพี่หมอนคนละไหม
แซนสายจูกันเนี่ย
<laughs> ดีที่เราไม่ชอบกิน
บอจ้า อัน อันที่หมอนลดความอ้วน
เขาไม่ได้เอิ้นลูกชิ้นค่ะ ก็ลูกชิ้น
โลกเส้ น
อ้าปากกว้างๆ
ลูกชิ้น
โลกเส้น
โอ้
ไข่โจร
ยใจจีขาดสิลูก
กินวันนี้กินไปกี่
กินมันเบิด
กิน กินบ่ได้เพราะหน่วยดอกนั่น
อีหลี
บอพี่จีดักแม่หน่อยไว้แล้วไงว่าพี่จีบ่เอาเด้อหน่วยยังยังยังสี่
กินบ่ได้เพราะหน่วยดอก
ไม่หน่อยพอแล้วจ้าพอแล้ว
ไม่เป็นไรมันมีตัวช่วยอยู่ลูก
สามโลหน่วยหนึงกับบ่ไหวเด้
มันมีตัวช่วยอยู่ไม่เป็นไร
ลูกชิ้นยืนกินหรือเปล่านี่
ลูกชิ้นนั่งกิน
ยิงกินก้อนเดียว
ลูกชิ้นยองยองๆกิน
ยิงกินก้อนเดียวอิ่มเลยตอนนั้น
อันนี้คือลูกชิ้นนั่งกินค่ะ ไม่ได้ยืนกิน
ห้องน้ำอยู่ไหนพี่หมอนคะ
พออาชาตะ
แล้วพ่อ
เด็กลูกจะบ่มีตังค์พระเอกเลยมีตังค์
หามาเบิ่งคนดังต่อค่ะพี่น้องคนดัง
แล้วนั่งยองๆ
ว้าคนดังเราเป็นเมนูอันนี้นี่เอง
นี่แหมนี่แหมมันน่ากลัวนะเนี่ย
กินปนเจียวสมสมหมดเลย
แม่ตอนกลางวันแบบ
รถเฮาก็อยู่ไกลไกล
แม่
เขาเจ้า เขาเจ้าเกี่ยวข้าวพอดีที่นี่บ่ฝนตกใส่
ส่วนทางนี้กับข้ากันไข่รายละเอียดอยู่
ฮู้แล้วค่ะพี่น้อง คนดังเราเฮ็ดเมนูนี้นี่เอง
อยู่กันเยอะแยะไปไอ้ดังไฟเส้นไอ้งดแดงไฟเขาก็งึดอยู่ด้วยล่ะ
ข้างหน้าหนูบ่รู้ว่าข้างหน้าเป็นยังไงแต่ว่านี่อ้อมมาข้างหลัง
แต่ว่าปลอดฝนแล้วจ้าพี่น้อง
มาแบบ บ่มีแล้วมันมันบ่แม่นหนา
ฝนเซาตกแล้ว
มาเลย
ฝนเอาคือมันเอาตกใส่ลอยกระทงแล้วอย่างบ่มีน้ำลอยกระทงแล้ว
โอเคค่ะพี่น้องพ้อกันคลิปหน้าจ้าฝากช่องแองจี้ช่างแต่งหน้าอุ๋งอิ๋งลำเพลิน OFFlCAL ด้วยนะจ๊ะ สวัสดีจ้า
มาเด้อจ้า